สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่มาฝากโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่ต้องห้ามพลาด ในชีวิตคนเราเนี่ยบางทีมันก็มีช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังไปหมด หรือบางทีก็เป็นช่วงเวลาที่เฉยๆไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่บอกเลยว่านับจากนี้ไปชีวิตของชาวราศีสิงห์กำลังจะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องของโชคลาภการเงินและการถูกหวยรวยเงินแสนเงินล้านกำลังจะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง เตรียมรับความปังในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองไหลมาเทมาการงานที่ก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด หรือแม้แต่โอกาสดีๆ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ เชื่อไหมคะว่าบางทีแค่เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ หรือแค่เรามีความหวังโชคลาภก็พร้อมจะพุ่งเข้ามาหาเราแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมดวงของชาวราศีสิงห์ถึงได้พุ่งแรงขนาดนี้ และจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับข่าวดี เพราะหลังจากฟังคลิปนี้จบชีวิตคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกสาระดีๆจากเราและถ้าใครอยากสนับสนุนทีมงานของเราให้มีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกด Super Thanks ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะท่านหมอช้างมักจะย้ำเตือนเสมอว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบไม่ใช่แค่เรื่องของรายรับแต่ยังรวมถึงรายจ่ายและการบริหารจัดการด้วยค่ะในช่วงนี้ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางมากขึ้นซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีค่ะแต่ก็มาพร้อมกับรายจ่ายที่ไม่คาดฝันหรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเพื่อเรื่องจำเป็นบางอย่างค่ะ ท่านหมอลักษณ์เองก็มักจะเน้นย้ำถึงเรื่องวิบากกรรมทางการเงิน ซึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะหมายถึงการที่คุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาหรือเพื่อลงทุนในสิ่งที่จำเป็นต่ออนาคตค่ะการออมเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการสร้างวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายเข้ามามากได้ค่ะลองพิจารณาการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดเพื่อให้มองเห็นภาพรวมและวางแผนการใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้การลงทุนในระยะยาวหรือการมองหาช่องทางสร้างรายได้เสริมที่ไม่กระทบงานประจำก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจแค่อย่าเพิ่งทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเพราะดวงการเงินในช่วงนี้ยังคงต้องอาศัยความระมัดระวังค่ะการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงินก็เป็นอีกทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามนะคะเพื่อให้คุณมั่นใจว่าทุกการตัดสินใจทางการเงินของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องและมั่นคงที่สุดค่ะจงจำไว้ว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใครการบริหารจัดการที่ดีคือหัวใจสำคัญของความมั่งคั่งค่ะ 2. ด้านการงาน ด้านการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงค่ะท่านหมอลักษณ์มักจะกล่าวถึงดวงดาวแห่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ซึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์อาจหมายถึงการที่คุณกำลังจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่มีความสำคัญหรืออาจมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ภายในองค์กรแค่นี้คือโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ค่ะอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยยกระดับคุณให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นค่ะ ท่านหมอช้างเองก็มักจะเน้นย้ำถึงเรื่องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นซึ่งในช่วงนี้ความขยันหมั่นเพียรและความทุ่มเทในการทำงานของคุณจะส่งผลดีอย่างชัดเจนค่ะผู้ใหญ่จะมองเห็นความตั้งใจและผลงานของคุณทำให้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมแค่อย่างไรก็ตามอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานหรือความเข้าใจผิดบางอย่างที่เกิดขึ้นได้ค่ะขอให้ใช้สติและเหตุผลในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้อารมณ์เพราะอาจส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการทำงานโดยรวมได้ค่ะ การพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับสายงานของคุณเป็นสิ่งสำคัญค่ะการเข้ารับการอบรมสัมมนาหรือการศึกษาเพิ่มเติมจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับโปรไฟล์ของคุณและเปิดประตูสู่โอกาสที่ดีกว่าในอนาคตค่ะนอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในแวดวงเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามค่ะการมี connection ที่ดีจะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และอาจนำไปสู่โอกาสในการทำงานร่วมกันในอนาคตได้ค่ะจงจำไว้ว่าคนทำงานดีย่อมมีแต่คนอยากร่วมงานด้วยค่ะ 3. ด้านโชคลาภ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ด้านโชคลาภถือว่าเป็นอีกด้านที่น่าจับตามองค่ะท่านหมอช้างมักจะพูดถึงเรื่องจังหวะดวงดาวเปิดทางซึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์อาจหมายถึงการที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันหรือได้รับโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังค่ะโชคลาภในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของเงินทองเท่านั้นนะคะแต่อาจหมายถึงโอกาสในการได้รับสิ่งของมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือได้รับข่าวดีที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ท่านหมอลักษณ์เองก็มักจะกล่าวถึงเรื่องดวงดาวแห่งโชคซึ่งในช่วงนี้ดวงดาวกำลังโคจรมาส่งเสริมโชคลาภให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะอย่างไรก็ตามโชคลาภเหล่านี้มักจะมาในรูปแบบที่ต้องอาศัยบุญเก่าและความดีที่สั่งสมมาค่ะการทำบุญทำทานและการเป็นคนดีมีคุณธรรมจะช่วยเสริมส่งให้โชคลาภที่คุณควรจะได้รับนั้นปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะการอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจได้ค่ะ การมองหาโอกาสจากช่องทางที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะบางครั้งโชคลาภก็มาในรูปแบบของโอกาสที่คุณต้องลงมือไขว่คว้าเองค่ะเช่นการได้รับข้อเสนอทางธุรกิจการลงทุนหรือแม้แต่การเข้าร่วมกิจกรรมที่มีโอกาสได้รับรางวัลค่ะแต่ก็ต้องใช้สติและวิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะค่ะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆหรือทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคแบบไม่คิดหน้าคิดหลังค่ะโชคลาภที่แท้จริงมักจะมาพร้อมกับการใช้ปัญญาและวิจารณญาณที่ถูกต้องเสมอค่ะจงจำไว้ว่าโชคช่วยก็ส่วนหนึ่งแต่ฝีมือและสติปัญญาคืออีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน ค่ะ 4. ด้านความรัก ในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีสีสันและมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วท่านหมอช้างมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องการประคับประคองความสัมพันธ์ซึ่งในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างหรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทดสอบความรักของคุณและคนรักค่ะขอให้ใช้ความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากๆค่ะการพูดคุยสื่อสารกันอย่างเปิดอกจะช่วยคลี่คลายปัญหาและทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดท่านหมอลักษณ์มักจะกล่าวถึงดวงดาวแห่งความรักโคจรซึ่งในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาในชีวิตค่ะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในบางเรื่องแต่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะขอให้เปิดใจรับโอกาสและลองเรียนรู้คนใหม่ๆดูนะค่ะอย่าเพิ่งตัดสินคนจากภายนอกเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเองค่ะท่านหมอช้างมักจะเตือนเสมอว่าความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นที่ตัวเราการที่คุณดูแลตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะเมื่อคุณมีความสุขจากภายในความรักที่ดีก็จะตามมาเองค่ะอย่ารีบร้อนหรือกดดันตัวเองมากเกินไปในเรื่องความรักค่ะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติและใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้ดีที่สุดนะคะจงจำไว้ว่าความรักที่ยืนยาวคือความรักที่เข้าใจและให้เกียรติซึ่ง กันและกันค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังดำเนินธุรกิจหรือมีความคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสและความท้าทายควบคู่กันไปค่ะท่านหมอลักษณ์มักจะมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงดาวแห่งการขยับขยายซึ่งหมายถึงการที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสในการต่อยอดธุรกิจขยายกิจการหรือได้ร่วมงานกับพันธมิตรใหม่ๆที่มีศักยภาพค่ะนี่คือจังหวะที่ดีในการลงมือทำตามความฝันทางธุรกิจของคุณแต่ก็ต้องมาพร้อมกับการวางแผนที่รัดกุมและรอบคอบค่ะ ท่านหมอช้างเองก็มักจะเน้นย้ำถึงเรื่องความรู้และประสบการณ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำธุรกิจค่ะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนหรือขยับขยายสิ่งใดขอให้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านประเมินความเสี่ยงและเตรียมแผนสำรองไว้เสมอค่ะการเข้ารับคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญในสายงานธุรกิจของคุณจะช่วยให้คุณมองเห็นช่องทางและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจที่ดีก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะเพราะ connection ที่ดีจะนำพาโอกาสและข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้คุณค่ะ นอกจากนี้การสร้างแบรนด์และการทำการตลาดให้เป็นที่รู้จักก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะในยุคปัจจุบันนี้การใช้ช่องทางออนไลน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะการสร้างความแตกต่างและโดดเด่นให้กับสินค้าหรือบริการของคุณจะช่วยให้คุณยืนหยัดอยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงได้แค่จงจำไว้ว่าธุรกิจที่ยั่งยืนคือธุรกิจที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและมีการปรับตัวอยู่เสมอค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ใฝ่ฝันอยากถูกหวยรวยเงินล้านในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พอจะมีเกณฑ์เข้ามาบ้าง แต่ก็ต้องทำความเข้าใจตามหลักโหราศาสตร์ไทยและแนวคิดของนักพยากรณ์ด้วยค่ะท่านหมอช้างมักจะเตือนเสมอว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของวาสนาและบุญกรรมไม่ใช่ทุกคนที่จะมีดวงด้านนี้โดยตรงค่ะแต่สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้มีจังหวะที่ดวงดาวส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆหรือโชคที่มาแบบไม่คาดฝันได้ค่ะ ท่านหมอลักษณ์เองก็มักจะย้ำเตือนว่าดวงดาวแห่งโชคนั้นมีอยู่จริงแต่การเสี่ยงโชคควรทำด้วยความพอประมาณและไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์หากคุณฝันเห็นตัวเลขหรือมีลางสังหรณ์บางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเลขลองพิจารณาดูได้ค่ะแต่อย่าทุ่มเทเงินทองทั้งหมดไปกับการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวเพราะอาจจะนำมาซึ่งความผิดหวังได้ค่ะการทำบุญทำทานการช่วยเหลือผู้อื่นและการอธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้การมองหาโอกาสจากแหล่งที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะบางครั้งโชคลาภก็มาในรูปแบบของลาภลอยที่ไม่ได้มาจากหวยโดยตรงเช่นการได้รับมรดกการได้รับเงินคืนจากหนี้สินเก่าหรือการได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษค่ะสิ่งเหล่านี้ก็ถือเป็นโชคลาภที่ทำให้คุณมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตได้เช่นกันค่ะจงจำไว้ว่าโชคลาภที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำความดีและโอกาสที่เข้ามาในชีวิตค่ะใช้สติและวิจารณญาณในการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ 7. ด้านชีวิต สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ภาพรวมด้านชีวิตถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ค่ะท่านหมอช้างมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้ชีวิตอย่างมีสติซึ่งในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณได้ทบทวนชีวิตตัวเองได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ได้นำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอค่ะ ท่านหมอลักษณ์เองก็มักจะกล่าวถึงเรื่องวิถีชีวิตที่ต้องปรับเปลี่ยนซึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์อาจหมายถึงการที่คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นหรือการที่คุณต้องจัดสรรเวลาเพื่อดูแลครอบครัวและคนที่คุณรักมากขึ้นค่ะการสร้างสมดุลให้กับชีวิตในทุกๆด้านทั้งเรื่องงานการเงินความรักและสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะการดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญหน้า กับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวหรือการหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้างก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะการได้ออกไปเห็นโลกกว้างหรือการได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติจะช่วยฟื้นฟูจิตใจและเติมพลังให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้การทำบุญทำทานการช่วยเหลือสังคมหรือการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเสริมสร้างบุญบารมีให้กับชีวิตของคุณแค่จงจำไว้ว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่สมดุลมีความสุขจากภายในและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา สำหรับชาวราศีสิงห์ที่สนใจในด้านการเสี่ยงโชคชะตาหรือการทำนายทายทักในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะแรงค่ะท่านหมอลักษณ์มักจะเน้นย้ำถึงเรื่องสัมผัสที่ 6 หรือลางสังหรณ์ซึ่งในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะมีสัมผัสที่พิเศษหรือฝันเห็นเหตุการณ์บางอย่างที่สื่อถึงอนาคตได้ค่ะหากคุณมีความรู้สึกเช่นนั้นลองสังเกตและจดบันทึกไว้ดูนะคะแต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อทั้งหมดเพราะบางครั้งลางสังหรณ์ก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกเท่านั้นค่ะ ท่านหมอช้างเองก็มักจะกล่าวถึงเรื่องการทำบุญเสริมดวงซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมโชคชะตาค่าการทำบุญด้วยการถวายสังฆทานการบริจาคเงินเพื่อสร้างสิ่งสาธารณะหรือการปล่อยชีวิตสัตว์จะช่วยเสริมสร้างบุญบารมีและทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นได้ค่ะการกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างไรก็ตามการเสี่ยงโชคชะตาหรือการเชื่อในเรื่องลี้ลับควรทำด้วยความพอประมาณและใช้สติปัญญาในการพิจารณาค่ะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆหรือทุ่มเทเงินทองไปกับการทำนายทายทักที่ไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทการทำความดีและการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างโชคชะตาที่ดีให้กับคุณได้ในระยะยาวค่ะจงจำไว้ว่าโชคชะตาที่ดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองและเสริมด้วยการทำความดีค่ะ ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังคำทำนายจนถึงวาระสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จากเรื่องราวที่ได้ถ่ายทอดมาตลอดทั้งคลิปเชื่อได้เลยว่าพลังแห่งดวงชะตาของราศีสิงห์ในเดือนนี้จะเป็นเหมือนแสงแห่งสุริยันที่ส่องทางให้ชีวิตของท่านทั้งหลายเจิดจรัสเดินหน้าไปด้วยความมั่นใจไม่ว่าจะในด้านการงานการเงินความรักสุขภาพหรือแม้แต่โชคลาภล้วนมีพลังที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงและหนุนนำให้ท่านก้าวไกล ขอให้ทุกท่านจงยึดมั่นในความเพียรความตั้งใจและความเชื่อมั่นในตนเองเพราะดวงสิงห์นั้นเปรียบดังราชสีห์ผู้สง่างามไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเมื่อใจมั่นคงชีวิตก็ย่อมมั่นคงตามไปด้วยให้เชื่อเถิดว่าทุกย่างก้าวในเดือนนี้มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญกุศลที่ท่านสั่งสมมาคอยปกปักรักษานำพาให้ท่านผ่านทุกเรื่องราวด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี หากในเส้นทางชีวิตมีสิ่งใดที่ทำให้เหนื่อยล้าให้มองย้อนกลับไปว่าทุกความเหน็ดเหนื่อยนั้นคือการสะสมบุญสะสมพลังเพื่อเตรียมรับโชคใหญ่ในวันข้างหน้าขอให้ชาวราศีสิงห์อย่าหวั่นไหวต่อเคราะห์กรรมชั่วคราวเพราะแท้จริงแล้วโชคฟ้าและบุญวาสนาของท่านยังคงยิ่งใหญ่ดั่งตะวันกลางท้องฟ้า ดิฉันขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายพบเจอแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาไม่ขาดมือความรักสมหวังดังใจสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยและเหนือสิ่งอื่นใดขอให้มีจิตใจที่สงบอิ่มเอมด้วยบุญกุศลและพร้อมเปิดรับทุกพลังดีๆที่จักรวาลกำลังส่งมาให้สาธุ